เป็นการแถลงผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์นะครับของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับ เป็นไปตามนโยบายของท่าน นายกรัฐมนตรีนะครับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาซึ่งท่านรับผิดชอบสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็ได้มอบหมายนโยบายให้ทางท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดานะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ดำเนินการสืบสวนในเกี่ยวเรื่องอาชญากรรมข้ามชาตินะครับหรือว่าคนต่างชาตินะครับคนต่างด้าวที่มากระทำผิดในประเทศไทย สัปดาห์นี้ก็เป็นผลการปฏิบัติงานของตม.หนึ่งและตม.สองนะครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับตม.หนึ่งนั้นเป็นการจับกุมแก๊ง Call Center รายใหญ่นะครับมีเงินหมุนเวียนอยู่เกือบพันล้านนะครับแล้วก็สั่งสินค้าแอบอ้างนะครับแล้วก็ ไม่มีสินค้าจริง มีเงินหมุนเวียนนะครับมีการหลอก แล้วก็มีผู้เสียหายอีกหลายรายซึ่งเป็นกระบวนการใหญ่โดยมีชาวไนจีเรียนะครับเป็นผู้ร่วมกระบวนการ นะครับเดี๋ยวรายละเอียดคงจะให้ทางตม.หนึ่งได้ชี้แจงรายละเอียดนะครับก็เป็นเรื่องของตม.สองนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ มีการจับกุมนะครับร่วมกับพื้นที่นะครับจับกุมมีการตั้งด่านในเรื่องใบกระท่อมนะครับผลใบกระท่อมที่ภูเก็ต นะครับแล้วก็ตม.สองก็ นำโดยท่านผู้การวีรพลนะครับท่านรองเชิญลงและก็รองปรีชาทีมงานก็ได้จับกุมตามหมายจับนะครับในรอบ หนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับมีการระดมหมายจับของในส่วนตม.สองก็จับได้ทั้งหมดสิบเจ็ดรายนะครับแล้วก็เป็นคดีสำคัญหกราย นะครับและรายละเอียดนั้นคงจะให้ทางตม.หนึ่งและตม.สองได้ชี้แจงนะครับวันนี้ก็ควบคุมปฏิบัติโดยท่านรองณัฐพลแสวงกิจนะครับและรองสุพงษ์ชัยจันทร์แล้วท่านรองผู้บัญชาการนะครับซึ่งรับผิดชอบงานสืบสวนนะครับก็เดี๋ยวจะเชิญทางตัวแทนตม.หนึ่งได้ชี้แจงรายละเอียดครับเชิญครับ
ท่านนะครับ ในส่วนของกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งนะครับ ซึ่ง รับผิดชอบพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ โดยท่านพลตำรวจตรีปิตินิธินนทเศรษฐ์นะครับ ผู้บังคับการนะครับ วันนี้ผมพันตำรวจเอกภัคพงษ์สายบน รองผู้บังคับการนะครับ ซึ่งรับผิดชอบงานสืบสวนปราบปรามนะครับ งานป้องกันปราบปราม มาดำเนินการแถลงข่าวนะครับ ท่านผู้บัญชาการท่านรองผู้บัญชาการนะครับ สำหรับแก๊ง Call Center นะครับ ตรงนี้ทำไมถึงเป็น Call Center นะครับ แล้วก็ใช้ชื่อว่าแชทลักคาโกโลนะครับ เนื่องจากว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ ทำรูปแบบการ อาชญากรรมหลายอย่างนะครับคือมีทั้ง Call Center ด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของ หลอกลวงเกี่ยวกับเรื่องความรักคล้ายๆ romance scam นะครับ ซึ่งตรงนี้พบว่า มาปฏิบัติงานนะครับทำการความผิดอยู่ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นอันตรายต่อประชาชนชาวไทยได้มากเลยนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงสาวๆนะครับ ซึ่ง ถูกหลอกนะครับในการที่จะ ให้โอนเงินให้โดยโดยการ ดำเนินการของแก๊ง Call Center นี้นะครับดำเนินการโดยการที่ติดต่อนะครับ ทางผู้เสียหายนะครับ ทาง โซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าต่างๆเนี่ยเสร็จแล้วก็ หลอกว่ารักนะครับแล้วก็ดำเนินการจะส่งของมาให้นะครับกับทางด้านฝ่ายหญิงนะครับแล้วก็บอกว่า ของนะครับต่างๆเนี่ยติดอยู่นะครับที่ศุลกากรบ้างที่ตมบ้างนะครับเราให้โอนเงินไปให้ซึ่ง มีม้านะครับซึ่งเป็นคนไทยนะครับเป็นผู้รับเปิดบัญชีนะครับแล้วก็ให้ผู้เปิดบัญชีหลายบัญชีแล้วก็ให้ผู้ที่เปิดบัญชีเนี่ยรับเงินค่าเปิดบัญชีไปเหมือนที่เราเคยเห็นที่ผ่านมานะครับแล้วก็ให้โอนเงินให้หลังจากนั้นก็การโอนเงินนี่ก็จะเป็นเรื่องของการใช้แอปนะครับแอปต่างๆที่หรือว่าการโอนที่ง่ายนะครับไม่จำเป็นต้องไปธนาคารนะครับตรงนี้ก็ดำเนินการนะครับก็พบว่านะครับเป็นกลุ่มสัญชาติแอฟริกานะครับนะครับแอฟริกันนะครับซึ่ง สามรายนะครับปรากฏว่า เราทำการรวบรวมหลักฐานนะครับต่างๆเนี่ย นะครับเพื่อสืบสวนหาข่าวนะครับแล้วก็เก็บข้อมูลพยานหลักฐานต่างๆพบว่า ทางด้านของ ทางด้านของผู้ที่กระทำความผิดเนี่ยมี มีการอยู่ในประเทศไทยนะครับจำนวนสองรายออกหมายจับนะครับออกหมายจับนะครับปรากฏว่าออกไปนอกประเทศไปก่อนแล้วหนึ่งรายนะครับจึงดำเนินการ เข้าไปจับกุมนะครับที่บริเวณประตูน้ำนะครับนะครับโดยทีมกองกำกับการ สืบสวนนะครับของบกตมหนึ่งนะครับแล้วก็ม้านะครับที่เรา ได้ที่ทำการ ทำการ กดเงินนะครับตอนนี้เรามีผู้เสียหายนะครับซึ่งเดี๋ยวจะมารับมอบเงินคืนจากทางด้านผู้บัญชาการนะครับจำนวนสองรายนะครับเดี๋ยวถ้าเราแถลงข่าวเสร็จตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วเราจะดำเนินการที่จะ มอบรับมอบคืนนะครับซึ่ง ค่าเสียหายตอนนี้ที่ระบุในตอนที่เราดำเนินการเนี่ยมีเงินหมุนเวียนประมาณสองร้อยแปดสิบล้านบาทนะครับแล้วก็มีผู้เสียหายทั้ง ภาคอีสานและภาคใต้นะครับซึ่งตอนนี้มันขยายไปแล้วเมื่อก่อนเราจะเห็นที่ภาคอีสานเยอะนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยการหลอกลวงเนี่ยไป เป็นแบบภาคอื่นเหมือนทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ย เราจะให้ทางด้านกองกับสืบนะครับโดยท่านรองผู้กำกับนะครับเป็นผู้และผู้กำกับสืบนะครับเป็นผู้ดำเนินการนะครับ ของต้องมึงจบการ เสนอข่าวเท่านี้นะครับ
วงสายอุบลนะครับแล้วก็ทางผู้กำกับสืบของตมหนึ่งนะครับแล้วก็ทีมงานของสืบของผู้กำกับก็ทีมงานทุกคนนะครับ ก็ถือเป็นกระบวนการรายใหญ่นะครับ เชิญตมสองครับ